สวัสดีครับ กลับมาพบกับ G-Bot อีกแล้วนะครับ หลังจากคราวที่แล้วครับ เราก็แนะนำเกมที่ UAT Sony ครับ ได้เปิดตัวเกมไป แต่ยังไม่หมดครับ วันนี้ยังมีเกมที่เหลืออีก จะมีเกมอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ชอเรเดนครับ ประธาน CEO ของ Sony Interactive นะครับ ก็ได้ประกาศวันวางจำหน่ายแว่น PSVR ครับ อย่างเป็นทางการ โดยแว่น VR นะครับ จะวางจำหน่ายในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ ในราคาประมาณนะครับ 399 เหรียญหรือ 13,800 บาทของไทยนะครับมิสเตอร์ชอครับได้กล่าวว่าจะมีเกมที่รองรับประสบการณ์บน PSVR นะครับ ออกวางจำหน่ายภายในปลายปีนี้ครับ มากกว่า 50 เกมเลยทีเดียว ซึ่งเกม VR นะครับที่เจ๋งๆ เด่นๆ เราจะมาดูกันครับว่ามีเกมอะไรบ้าง เริ่มกันที่ครับ Farpoint ครับ เกมนี้พัฒนาโดยค่าย Impulse Gear ครับ เป็นเกมแนว First Person Shooting ครับ ที่ต้องต่อสู้กับเอเลี่ยนสุดโหด ที่พิเศษกว่านั้นนะครับ ก็คือจะมีอุปกรณ์พิเศษออกมานะครับ ที่เรียกว่า PSVR Arm Controller ครับ ที่จะทำหน้าที่เป็นอาวุธปืนของผู้เล่น เพื่อเพิ่มความมันนะครับ แล้วก็ความสมจริงยิ่งขึ้นไปอีกครับ
Pilgrim, can you read me? This is Dr. Tyson and Dr. Moon. Come back.
เกมถัดมาครับ อีกหนึ่งเกมที่แฟนๆฮือฮามากครับ Batman Arkham VR ครับ กับการที่ทีมงานครับ Rocksteady ครับที่กล้านะครับจับเอาแบทแมนมาทำในรูปแบบ VR ที่ไม่รู้นะครับว่าจะออกมาในทิศทางไหน แต่แน่นอนครับว่าเกมนี้เป็นเกม Exclusive สำหรับ PSVR เช่นกัน อย่างไรก็ตามครับ ทางค่ายพัฒนาอย่าง Warner Bros. ครับไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดแต่อย่างใด เกมนี้กำหนดวางจำหน่ายในเดือนตุลาคมนี้ครับพร้อม PSVR ครับ
But what happens when we become what we pretend to be? When illusion becomes the new reality? Does it even matter? After all, if you find a mask that fits, you never need to take it off.
ถัดมาครับกับ demo gameplay แรกครับของเกม Detroit Become Human ครับ เกมแนวเหมือนเล่นไปตามเนื้อเรื่องครับ เหมือนดูภาพยนตร์นะครับ ตามสไตล์ของค่าย Quantic Dreams โดยในครั้งนี้ครับ เกม Detroit Become Human ครับ จะเป็นเรื่องราวในเมือง Detroit ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็จะเกี่ยวกับ AI นะครับ ออกแนววิทยาศาสตร์ โดยดูจากภาพ demo แล้วนะครับ ภาพค่อนข้างอลังการใช้ได้เลยครับ เกมนี้เช่นเดียวกันครับ รองรับ PlayStation VR แบบเต็มตัว อย่างไรก็ตามครับ เกมยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าจะออกมาจำหน่ายเมื่อไหร่ครับผม
Saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
Don't come any closer or I'll jump!
No, no, please, I'm begging you!
Hi, Daniel. My name is Connor. There's no way out, Daniel. The only question is whether or not you take another innocent life.
I'm holding all the cards. If I die, she dies.
Look what you did! You were designed to serve humans, not kill them!
What was I designed to be? Their slave? Their toy?
You're a machine you have to obey. Now put the gun down and let the hostage go.
I've spent my life taking orders. Now it's my turn to decide.
และนี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นเกมเด็ดๆเจ๋งๆนะครับที่เป็นเกมที่เล่นด้วยระบบ PlayStation VR ครับสัปดาห์หน้าก็ยังมีต่อนะครับ Gbot ก็จะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งวันนี้เวลาไม่พอนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ G-Things ในสัปดาห์นี้ค่ะ สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตามไปกดปุ่ม subscribe ให้ที่นี่ด้วย แล้วกลับมาเจอกันอีกค่ะ ที่เดิมเวลาเดิมในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ยูกิต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ